บอก
สบายดีป่าลุงแม่ไรกำลัง กำลังสิป่นปลาเนาะป่าลุง ป่นปลาดุก
ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ตัวบ่เลอะบ่ละอะไรปลาดุกกัน
ตัว
อืม
จะบัดมันนะ
ใหญ่นะ ได้เวลาปรุงแล้วเนาะป่าลุงใส่แป้งนัวเนาะ หมักพริก เกลือ
ใส่เกลือได้เฮือนเฮา บ่ใส่แป้งนัวเด้อเอ้ย บ่ใส่น้ำปลา
ตำตำให้เข้ากันเนาะป่าลุง
น้ำปลามันแพง ใส่เกลือลูก ซื้อทงหนึ่งก็สำสิกิน
บ่เปลืองเกลือ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักหอมบั่วลงไปเนาะป่าลุง
ยังบ่ได้สุดท้ายเลยเลย แม่ยังบ่ได้ใส่น้ำ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมกินแล้วเจ้า
<laughs> หนึ่งเห็ดนางฟ้าใส่ใบพะรักผักอีตูนั่นแหละ ให้มันหอมต้มหน่อไม้
นึ่งดอกกระเจียวต้มหน่อไม้
หนึ่งดอกกระเจียว อาหารบ้านเฮา
อ่ะลงมือลงมือ โอ้ยปิดแฟลชกับมันสิแพ้แสงตาลูก
อืม
ลืม
เห็นอยู่บ่
อืม
สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนสบายดีป้าลุง วันนี้กินข้าวนำไหนอันนี้เลย
กินข้าวนำกันเด้อป่าลุง
อ้าวโธ่ บ่อยู่ซื่อๆเลยบาด
ยัง
บักฮามกินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ
โอ้ยปอสิข้าวกินก่อนปอสิข้าวอีกก่อน สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวแรงข้าวแรงข้าวแรง
ข้าวแรง
เอามาใกล้ๆจะถ้วยป่น เห็นยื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 น
มันยังมากินเบิดแล้ว
แซ่บ แซ่บไว้ก่อนเลยว่าได้กินจะค่ำนะครับแซ่บไว้ก่อน
เราก็เยอะหนึ่งมันจะ
เนาะ
อืมมันบ่จัง
กระต้มเนี่ยมันจางเนาะ
อืม
อืม
ทำรังแห้งของมันเลย
ยามนี้ยังได้กินดอกกะเจียวเฉยพี่น้องเลย
ในนายังบอก ออกลูกออก เราจะ
เดือนหกลาวนะเดือน ไหวเลย เอา น้ำมันเลย อืม
ไม่ยอดมันหวานเลยนะ
เดือนหกลาวสิเบิดนะ
เงาขาวๆอ่ะ
อืม เดี๋ยวยันเลย
อาตินอาตินแน่นอนคือมาอยู่ผ้าขาวเลย
อืม
เอาเลยจับมือไว้ยังก่อนไม่ให้แม่กินบอกหึ
อยากน้ำบ่ ฟันยังมีกากเลย
มันเจ็บ มันก็จับคนแล้วมันก็ไปใส่บนให้มันกินง่าย
อืม
พี่
กินย้อนหนึ่งดอกกะเจียวน่ะ
กิน
หัดกินไหม
พักพัก
อย่างนอนแหละลูกไส้นี่ มันก็คือ
อืม
มัน
มันอย่างนอนมันคงหาย
ยังเล็กมาครับ อืม
ดึง
กินแล้วอยู่
หนังกินข้าวกินแล้วอยู่เยอะ
เนาะ มาจริงๆมองกินมันก็ไปอะไรไม่บอก ลวกหมี่มา อืม ถึงบอลเข้มกับเข้มยีนึ้งเห็ด เกลือบอละลาย
เกลือมันใส่น้ำปลา
อืม ใส่น้ำปลาไปนะ
น้ำบ่ทั่ว เกลือบ่ละลาย
ยังวะ
หนู
มันดูดมือได้ใช่ไหม
อืม
ยังหนูดิ
อืม
อยู่ในใส่วะ อืมอืม
นี่อยากนอน
อืม
น้ำลาย
อืมมาเลยหลับนะ นั่งเลยหลับ
แม่นเสียงหมอนี่จี้จี้
นั่งเลยหลับอืม อยากกินข้าวเลยหลับแล้ว
อืม
อืม
พอแล้ว
โอ้ยนอนสิ
นั่งมาขางมันไหน
ไป เป็นอยากนอนเหรอพี่น้องเอ้ยลูกชายอยากนอนน่ะ
นอนนอนตื่นแต่เว้น
เออ อืม
นอนตื่นแต่เว้นแบบนี้แหละ เออนอนเร็ว
เจ็ด
หืม
เจ็ด
เออ นอนสาม
อืม
ว้าย ว้าย
เกิดอีหยังขึ้นกับน้องลูก อืม
หัวแล้ว
อืม
มันลายบทบาท
เกิดอีหยังขึ้นกับน้องลูก บอกครับเกิดอีหยังขึ้นกับน้องลูก คือกวนแต่เวลากินข้าวลูก คอยอยากนอนบ่หรือคอยอยากกินข้าวนำ
พอน งงอ่ะ
นะฮะ
ฮะ
นะพาเลยบ่
หัวล้านเออหัวล้านเลย
เออ
มาปาโทษ เลือดเต็มฝ่ามือเลยพี่น้องเป็นตาสั่ง
กินกิน โอ้ยเหลือเต็มฝ่ามือเลยจะมาจับเข่าละ
บ่เมื่อ
เอาเปิดหัวล้านเออ มันกินหัวล้านเนี่ย
ตบโยงจะว่ากินข้าวซื้อก็ว่า เบื้องนี้ตบเด้อพี่น้อง เบื้องตบข้าวดีนะมันมาบอกกินลูกเด็กน้อยพอแห้ง
ไป ไปก็แม่ไป
แล้วกันแล้วกันกินข้าวบ่อิ่มครับอืม เกิดเรื่องจนได้น้องลูก แม่ว่าอิ่มเลยเนาะ อิ่มแล้วบอก
บ่า กินข้าวมือเดียวไปอิ่มไวปานนั้นนะฮะ
มันอิ่มมันสิกินเบิดเนาะ เนาะ มาเรื่องเวลา น่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าเอง
กินกินกินนมกินนมแล้วเปิด
อืม ที่ทางหน้าต้มไม่เลยแซ่บดีหวาน
ไปหามันละลายติ
ก็อยากจะไปอยู่กับลูกสาว
ข่อยบ่กล้าไปข่อยย้าน บักกล้วยตาห้าวนะ ไปไป
ผู้สอบเป็น
กล้าไปปันสียะ อำลาพาจากพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบุญขอบคุณที่เบิ่งมาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยังบ่อิ่มเฮานะ ลูกมากินนมก่อน อยากนอน ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีจ้ะ